อ่ะก็สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปรับนกนะครับผมเป็นโรคอีกแล้ว นะก็คือโรคนกงอกนะครับผมตัวนี้ก็เป็นลูกป้อนเหมือนเดิมนะครับไปรับที่สถานีรถไฟเนาะตอนนี้ก็ใกล้กำลังจะมืดแล้วประมาณหกโมงห้าสิบนะครับผมทุกคนตอนนี้เขากำลังออกมาส่งให้ที่สถานีรถไฟเนาะเดี๋ยวผมจะขับรถออกไปรับที่สถานีรถไฟกันนะครับผมโอเคเจอกันที่สถานีรถไฟครับ โอเคนะครับทุกคนก็ตอนนี้เนี่ยเราออกมาแล้วนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนกันนะครับ เราไม่รู้ว่าแบบเขาไม่รู้ว่าคนส่งนกเขาอยู่ไหนนะก็คือตอนนี้แม่งโคตรมืดอะทุกคนดูดิ เนี่ย คือในกล้องอาจจะดูแบบฟ้าสว่างนะแต่ว่าจริงๆมืดมากตอนนี้คือ ออกมาถึงก็ประมาณทุ่มกว่าแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปเดินหากันดีกว่าว่าเขาอยู่ไหนนะครับเราจะได้รับ น้องกลับแล้วก็รีบกลับบ้านกันเพราะตอนนี้ผมมามอไซค์เนาะมันก็ค่อนข้างมืดอ่ะนี่ผมก็เตรียมตะกร้ามาด้วยนะเพราะเขาบอกว่าให้เอาตะกร้ามานะครับเพราะว่าเขาไม่มีกล่องกล่องเขาหมดนะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปเดิน หา เขากันว่าเขาอยู่ไหนนะครับผม อืมทุกคนผมเดินมาจนถึงแบบ จะจะถึงหน้าสถานีแล้วตรงนี้คืออยู่ตรง อ่าเสาธงนะครับเนี่ยแม่งโคตรมืดเลยนะตอนเนี้ย มืดมากคือเขาอยู่ไหนวะทุกคน เนาะเดี๋ยวผมหาที่นั่งรอสักพักแล้วกันเขาน่าจะกำลังมานะครับ อันนี้คือแบบมืดตึ๊บเลยอะน่ากลัวมากเดี๋ยวเราได้นกแล้วรีบกลับกันเลยนะครับ ดูดิมืดตึ๊บ โอ้โห <laughs> โอเคเดี๋ยวไปหาที่นั่งรอกันทุกคน โอ้ยมืดตึ๊บเลยโอเคเดี๋ยว เราเอาตะกร้ามารอ นั่งรอตรงที่รอรถไฟแล้วกัน นะครับ โอ้ โอเคมาอยู่ที่สว่างสว่างเขาจะได้แบบมองเห็นเรา ตรงนี้ดีไหม อะไรหล่น โอเคอ่ะผมรอตรงนี้แล้วกัน นะเดี๋ยวถ้าพี่เข้ามาเขาจะได้เห็นเรา ดูดีทุกคนมืดแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็ ทุ่มยี่สิบนะครับผมเนี่ยก็จะมืดๆอย่างนี้แหละโอเคเดี๋ยวเรานั่งรอที่สถานีรถไฟนี่แหละ เนาะเดี๋ยวพี่เข้ามาเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับผม อืม อันนี้ตาดำหรือตาแดง อันนี้
ตัวไหน มีตัวตาแดงตัวเดียว
มีตาแดงตัวเดียว อืม อันนี้มันจะออกเป็นไฟฟ้าป่ะถ้ามัน
ใช่ครับ
อ๋อ
spangle spangle อ่อน
อันนี้ดิอันนี้ albino
ใช่ใช่แม่เดี๋ยวผมขายของแป๊บนึง
อืม อ่าเอาไบ albino นี่แหละพี่ อันนี้ยังดูเพศไม่ค่อยชัดเนาะ
ป้อน ป้อนเป็นใช่ป่ะ
ป้อนเป็นเหรอพี่ผมป้อนเลอเบิร์ดอยู่
น่า จะออกเป็นราวๆตัวผู้อ่ะ
เหรอ
ครับลองลุ้นดู
โอเคครับพี่
ถ้ายังไงจะมาเปลี่ยนตาโตค่อยว่ากัน
<laughs> อ่ะสะ
มีเลขบัญชีป่ะพี่โอนเงินทอนให้
มีครับมี เหรอ ผมอยากเลี้ยงซันอยู่แต่แบบไปถามร้านไหนเขาขายแบบแพงมากเลย
ซันมันก็ราคานี้แหละ
ไม่แบบเขาขายตัวละสองพันเก้าสามพันกันอ่ะ
มันต้องดูว่ามันมาเขียวหรือมันมาเหลือง
อืม
ถ้าอย่างของพี่อะพ่อพันธุ์พี่อะมันมาปากขาว
อ๋อ
ใช่เราก็ต้องมาดูรุ่นลูกมันว่ามันจะจ่ายลูกมายังไง
อืม
อืม
ถ้ามีออกพี่จะลงในกลุ่มไหมนี่ แบบลูกซัน
ใช่ใช่ถ้ามีออกมาพี่ระบายออกพี่ก็จะลงในกลุ่มแหละเพราะว่าพี่ก็เลี้ยงไม่ไหวหรอก
อืม <laughs>
มันก็เริ่มเยอะแล้ว
นี่แหละที่บ้านมีสีนี้สีเหลืองๆนี่แหละแต่เป็นตัวเมีย
สีเหลืองอะพี่มีตัวผู้ตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง แก่แล้วแหละตัวนั้นเพราะว่าพี่ไม่ได้เอาขึ้นทำพี่ปล่อยมันบินเล่น
แบบนี้เลย อืม
อยู่ในกรงใหญ่ แต่ตัวนี้พี่ว่าพี่จะเก็บ <laughs> มันเหมือนพ่อมันพ่อมันอะสีนี้
เออ ใช่ใช่
แต่ตัวนั้นอะพ่อมันอะสีนี้
อืม
ส่วนแม่มันอะ
โตมาจะออกเรื่องเหลืองม่วง
ตัวนี้มันจะออกเป็นเหลืองเหลืองเหลืองสะท้อนแสงอะ
ๆเหลืองอ๋อเหลืองอ่อนๆ
ใช่เหมือนพ่อมันอะ
เออสวยดี
ใช่นี่มันจะเป็นสเปงเกิลอ่อนๆสีเหมือนแม่แต่แม่มันจะมีลายดำๆหน่อย
เหรอ
มันจะเป็นเหลือง
เอ้ยถ้าถ้าตัวนี้มันตัวผู้หรือตัวเมียดูได้ไหมแบบลุ้น
ออกไปทางเมีย
ๆเหรอ อืม
ดูพ่อแม่ป้อนเก่งมาก
<laughs>
เต็มท้องทุกตัวเลย
อ๋อนี่คือเพิ่งล้วงมาเลย
ใช่ใช่พี่ล้วงมาเล่นทุกวันอ่ะ <laughs> พี่ไม่ได้ป้อน
อ๋อ
ถ้าถ้ามันไม่ชินกับอาหารป้อนก็ลองอดอาหารไปก่อนให้มันพ้นคืนนี้แล้วก็รอให้มันหิวแล้วลองป้อนดู
<laughs> ครับครับ โอเคโอเค
ครับ
ต้องไฟกกด้วยใช่ไหมนี่
ไซส์นี้ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้วบอ
อืม
อืม
ก็ไม่ให้โดนแอร์จัดก็พอ
โอเคครับพี่
ครับ
โอเคไปกลับบ้าน
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
นี่ ชึบโอเค นี่ทุกคน เราได้กลับมาแล้วนะ <laughs> ถึงบ้านแล้วนะครับผมนี่ น้องอยู่นี่ดูสิ สีขาวเลย ชื่ออะไรดีลูก ชื่ออะไรดี อ๋อน้องเป็นเสียไบโน่นะทุกคน อู้เจ้าของเจ้าของนกคุยดีมากนะ แบบเขาคุยกันดีมากน่าจะเดี๋ยวผมน่าจะแบบติดต่อซื้อนกกับเขาอีกเขากำลังเพาะพันธุ์ซันนะครับผม โอเคเดี๋ยว เราเอาน้องไปใส่ในตะกร้าที่ใหญ่กว่านี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไฟกกกันเพราะว่าผมกลัวน้องเขาไม่สบายอ่ะช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนเนาะ โอเคไป ชึบโอเคมานี่ลูก นี่ดูดี <laughs> น่ารักจังโอเคมาเดี๋ยวเราเอาน้องเขาใส่ในตะกร้านี้นะครับผมเป็น ตะกร้าที่เอ่อเจ้า ฮันเตอร์เคยอยู่นะตอนนี้ผมก็เอาออกไปล้างแล้วก็ได้เอามาใส่เจ้าน้องตัวนี้แหละ ยังไม่มีชื่อเหมือนเดิมเดี๋ยวคลิปต่อไปถ้าผมคิดชื่อได้เดี๋ยวก็จะเอามาบอกเนาะ น้องเขาโตแล้วอ่ะไม่รู้ว่าจะเชื่องไหมอ่ะแบบเขาเริ่มโตแต่ว่าขนก็ยังขึ้นไม่เต็มนะเนี่ยตรงตรงหลังอ่ะ เนี่ยขนตรงหลังยังขึ้นไม่เต็มนะครับ น้องชอบกัดอีกแหละเหมือนกับมอนเตอร์เลยมอนเตอร์ก็ชอบกัด อย่ากัดพ่อนะลูก เป็นเด็กดี นะครับโอเคไหม เป็นเด็กดีนะลูก ขอให้เป็นตัวผู้ละกันจะได้เอามาคู่กับมอนเตอร์นะครับเดี๋ยวจะได้ทำลูก <laughs> แต่ผมก็ยังไม่ชัวร์หรอกว่ามอนเตอร์เป็นตัวเมียนะ โอเคเดี๋ยวเราเอาน้องเขาไปใส่ไฟกกกันนะครับโอเค ก่อนที่จะไปถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ชอบคลิปนกชอบคลิปกระต่ายหรือชอบคลิปเม่นหรือชอบคลิปปลาคาร์ฟก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับว่าอยากให้ผมทำอะไรแล้วก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยเนาะช่วยกันกด Subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน ซับไวๆนะครับผมผมจะขอบคุณมากๆเลยถ้าเกิดทุกคนที่เข้ามาดูช่วยกันกดไลค์และ Subscribe ให้ผมนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเนาะเผื่อผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้รีบเข้ามาดูก่อนใครเพื่อนเลยนะครับผม ป่ะเดี๋ยวเราพาน้องเขาไปกกไฟกันนะครับไปเลย